ถ้าคนคนหนึ่งเขาบล็อกคุณไปเพราะเขาคิดว่าคุณไม่ใช่ความสุขของเขาอีกต่อไปครับเพราะเขาคิดว่าเราไม่สามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเขาได้ครับเพราะเขาต้องการเอาชนะชีวิตของคุณครับส่วนใหญ่เนี่ยความสัมพันธ์ลักษณะนี้พอเขาเงียบเราก็เงียบพอต่างคนต่างเงียบกันเลยขึ้นมันก็เกิดความห่างนะครับพอเกิดความห่างห่างกันมากขึ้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 นสุดท้ายก็ต้องเลิกกันครับหน้าที่ของคุณวันนี้คุณไม่ต้องสนใจว่าเขาจะทำอะไรครับไม่ต้องไปสนใจครับว่าเขาจะกินหรูอยู่ดียังไงต่างๆพวกนี้สิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณตกโฟลว์ครับคือมันทำให้คุณเนี่ยใจฝ่อมันทำให้คุณมองแมวจนกลายเป็นเสือคือเขาก็ไม่ได้มีดีคุณค่าอะไรไม่ได้มีคุณค่าอะไรเยอะแยะมากมายแต่มันจะทำให้คุณฟุ้งซ่านมากขึ้นถ้าคุณยิ่งสนใจห้าครับคุณต้องกลับมาที่ต้นเหตุครับเวลาคุณอยากได้แฟนเก่ากลับมาเรื่องนี้อธิบายไว้หมดแล้วนะในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับอันนี้ไปทบทวนกันนะครับคือคนมักจะแก้ปัญหานี้ครับต้นเหตุกับเหตุที่เกิดครับเหตุที่เกิดคือเขาเลิกครับพยายามจะแก้ให้เขากลับมาคือก็ไปพยายามตื้อง้อขอขายขอโอกาสหาเรื่องทักไปคุยไม่รู้มีเรื่องอะไรกับคุยจะคุยกับเขาอะเลยเอ๊ะฉันจำได้แล้วมันติดเงินฉันอยู่ยี่สิบห้าสตางค์กูทักไปทวงมันดีกว่าจริงๆถามว่าอยากได้เงินไหมไม่เพียงแต่อยากคุยกับเขาครับคือเรามักที่จะใช้เหตุไปแก้เหตุครับพยายามใช้เหตุแก้เหตุไม่ใช่ครับคนเลิกกับคุณเพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่มีคุณค่าครับและเขาคิดว่าคุณไม่สามารถสนองซึ่งความอยากได้เขาคิดว่าคุณไม่ใช่ความสุขของเขาครับนี่คือเหตุคุณต้องกลับมาแก้ที่เหตุครับคุณเคยถามตัวเองไหมว่าเขาเข้ามาในชีวิตของเราเพราะอะไรครับคุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าเขาออกไปจากชีวิตของเราเพราะอะไรครับคุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าบ่อยครั้งเราทะเลาะกันถึงเรื่องอะไรมากที่สุดคือมันต้องกลับมาแก้ที่ต้นเหตุตรงนี้ครับเรื่องนี้ต้องไปทบทวนในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่านะครับอย่างเดียวเลยนะครับไอ้เรื่องนี้เพราะครูคมจะจี้ให้คุณเห็นเหตุและจี้ให้คุณเห็นว่าอ๋ออ๋อสุดท้ายแล้วไอ้ตอนแรกเนี่ยมันเข้ามาเพราะอะไรอ๋อไอ้ตอนที่มันออกไปเนี่ยเพราะอะไรและเราควรจะแก้ยังไงและมันจะมีสิ่งที่ไม่ควรทำครับเมื่อคุณอยากให้แฟนเก่ากลับมาครับมันจะมีห้าเรื่องมีใครอยากได้ไหมรายละเอียดเต็มๆเนี่ยอันนี้ไปทบทวนในสั่งจิตแฟนเก่านะครับห้าเรื่องที่ไม่ควรคุยครับกับแฟนเก่าครับมันจะยิ่งพังไปกันใหญ่ใครอยากได้นะครับเรื่องนี้ห้าเรื่องนี้นะครับแชร์หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็พิมพ์รหัสแฟนเก่าตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับพิมพ์ก่อนได้ก่อนนะครับเฉพาะสามสิบท่านแรกครับแถมให้อีกอันหนึ่งนะครับคือสิ่งที่ห้ามถามเขาด้วยเรื่องที่ห้ามถามครับมีสิบเรื่องอันนี้แถมอีกอ่ะห้ามถามแฟนเก่าครับไม่งั้นไม่กลับเช่นถามเขาว่าคุณมีคนใหม่แล้วหรือยังหรือถามเขาว่าพ่อแม่ของคุณสบายดีไหมพ่อแม่แฟนเก่านะ มันยิ่งบ่งบอกว่าคุณยังเป็นของตาย อันนี้แถมไป สิบเรื่องที่ห้ามถามครับ พิมพ์คำว่า ห้ามคุยครับ เพราะถ้าคุณยิ่งคุย มันยิ่งไม่กลับครับ ยิ่งคุยยิ่งไม่อิน ยิ่งคุยยิ่งห่าง ยิ่งคุยยิ่งตอบน้อย ยิ่งคุยยิ่งตอบช้า ยิ่งไปถามยิ่งตอบช้า เขาจะไม่สนใจคุณครับ แล้วการดึงแฟนเก่ามันจะมีกฎหลายหลายหลายกฎเลยนะครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ